เรื่องนี้ซาร่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยซาร่าไม่ได้รับรู้อะไรเรื่องกับพวกนี้เลยเราก็เห็นตามข่าวตามที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ซาร่าเห็นในข่าวก็ทำให้ซาร่ารู้สึกว่าแบบ เห็นใจผู้เสียหายทุกคนเนี้ยค่ะก็อยากให้ผู้เสียหายทุกคนเหมือนแบบได้รับความยุติธรรมจากคดีเคสข่าวนี้อะไรเนี้ยค่ะ
สำหรับคุณซาร่า คาซิงกินีนะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยได้เดบิวต์จับไมค์เป็นนักร้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเจ้าตัวรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญเลยหลายๆคนเนี่ยก็ถามถึงประเด็นของคดี Forex-3D นะครับงานนี้เจ้าตัวออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยรายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะได้มาเป็นแบบว่าเราเริ่มจากการเป็นนักแสดงเนี่ยค่ะแล้วก็เดินแบบแล้ววันนี้ก็ได้มาเป็นศิลปินเป็นนักร้องเนี่ยค่ะตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าเดบิวต์อยู่เนี่ยค่ะก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามรอชมผลงานนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเรารู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่เห็นความสามารถแล้วก็ให้เกียรติเราค่ะพวกเราก็ซุ่มเรียนร้องเพลงมาที่ SCA เนี่ยมาประมาณปีกว่าทั้งตัวเราแล้วก็ลูกชายด้วยก็เรียนมาพร้อมๆกันอยู่ค่ะอยู่เพราะว่าน้องเรียนที่ภูเก็ตอะไรเงี้ยค่ะเราก็บินไปบินมาเวลาน้องปิดเทอมเราก็พามาที่กรุงเทพไม่เหนื่อยนะเพราะว่ามันชั่วโมงเดียวเองอะภูเก็ตมันความรู้สึกเราเหมือนอยู่หน้าปากซอย <laughs> เราบินเป็นแบบว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบพอเข้ามาในกรุงเทพมันอาจจะมีความเขาเรียกอะไรมาเจอเพื่อนแล้วก็มาเรียนด้วยมาทำงานพออยู่ภูเก็ตเราก็เหมือนเราได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีแม็กซ์เวลล์บนค่ะเพราะว่าเขาจะค่อนข้างแบบอยู่กับเราแบบก่อนหน้านั้นเขาอยู่กับเราตลอดพอมีช่วงที่เราแบบมาแล้วเขาติดเรียนเนี้ยเขาก็จะแบบว่า FaceTime โทรหาเราแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเนี้ยซาร่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยซาร่าไม่ได้รับรู้อะไรเรื่องกับพวกนี้เลยเราก็เห็นตามข่าวตามที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ซาร่าเห็นในข่าวก็ทำให้ซาร่ารู้สึกว่าแบบ เห็นใจผู้เสียหายทุกคนเนี้ยค่ะก็อยากให้ผู้เสียหายทุกคนเหมือนแบบได้รับความยุติธรรมจากคดีเคสข่าวนี้อะไรเนี้ยค่ะก็เขาเรียกว่าอะไรปกติดีเราก็ไปทำเขาเรียกทำหน้าที่แม่แล้วก็ตั้งใจทำงานเราเหมือนเราไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้นเราโฟกัสกับหน้าที่ความเป็นแม่แล้วก็หน้าที่การทำงานของเราอะไรนะคะ
ยังติดต่อเขาคนนั้นอยู่หรือเปล่าคะลูก
ไม่ได้ติดต่อ
ส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยที่ยื่นโอกาสครั้งนี้มาให้เพราะว่าซุ่มซ้อมมานานแรมปี
ค่ะ นี่นะคะนะต้องบอกแล้วก็ส่วนเรื่องคดีไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
นะคะ
นะครับ